ระเบิดความมันทุกสัปดาห์กับศึกลูกหนังลีกภูมิภาค 2013 มหกรรมสงครามแข้งที่มีแฟนบอลและทีมมากที่สุดในประเทศ SMM TV ถ่ายทอดสดเกมสำคัญ วันเสาร์ที่ 16 มีนาคม คู่มันในโซนภาคใต้ ระหว่าง อีแอนเหินฟ้าพัทลุง FC ยอดทีมเมืองใต้ที่ตกชั้นมาจากดิวิชั่น 1 เปิดบ้านพบกับปืนใหญ่ลังกาสุกะปัตตานี FC รองแชมป์เก่าฤดูกาลที่แล้ว สดจากสนามกีฬากลางจังหวัดพัทลุง ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ตามติดความมันแบบไม่ต้องยั้ง วันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม หมอผีสตูลยูไนเต็ด ยอดทีมที่ยังไม่แพ้ใคร เปิดบ้านพบกับนักบุญทะเลใต้ นครศรีเฮอริเทจ ทีมนำร่องน้องใหม่จากเมืองคอน ยิงสัญญาณสดจากสนามราชกิจประการ ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกา 30 นาที รับชมอย่างเต็มอิ่มผ่านทางดาวเทียมระบบ C-band ความถี่ 3585 V 30000 และเคเบิลทีวีทั่วประเทศ ลุ้นความมันแบบเต็มอิ่มจากลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ทุกสัปดาห์ ต้อง SMM TV ที่นี่ที่เดียว